มารเทพเป็นตัวแทนของบาปและกรรมในโลกนี้ เป็นผู้นำพาความหายนะและความตาย และมารเทพใบนี้ก็คือ ตันไถจิน เขานำลูกน้องมายังโรงเรียนเซียวเยาภูเขาปู่เจ้าซานเพื่อหากระจกอดีต แต่เห็นด้วยตาตัวเองว่าสมบัติศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่สามารถยุติมารเทพนั้นเป็นอย่างไร โรงเรียนเฮิงหยางภูเขาชังเจ้อซาน ลีซูซูบุตรีบุญธรรมของประตูเซียนแห่งแรกทราบจากปากของพี่ชายว่าบิดาไปที่แม่น้ำเพื่อช่วยคน แต่ปัจจุบันประตูเซียนทั้งหลายเหลือเพียงโรงเรียนเซียวเยาและโรงเรียนเฮิงหยางเท่านั้น ไม่รู้ว่าจะสามารถต้านทานเผ่ามันได้อีกนานแค่ไหน ต้องหาทางปราบมารเทพเพื่อแก้ไขวิกฤตนี้ เมื่อหมื่นปีก่อน เทพเจ้าต่างต้องตายไปพร้อมกับการปราบมัน ปัจจุบันมารเทพใหม่ก็ได้ปรากฏขึ้น เพียงแต่พลังของประตูเซียนทั้งหลายไม่พอที่จะปราบมัน ในเวลานี้มารเทพได้โจมตีโรงเรียนเซียวเยาแล้ว แต่มันไม่สามารถใช้พลังเปิดกระจกอดีตได้ จึงบังคับให้เจ้ารี่เจินเฮรินของโรงเรียนเซียวเยาเปิดกระจกอดีต ชูเซียนจากโรงเรียนเฮิงหยางนำคนมาช่วยเจ้ารี่เจินเฮริน หลังจากช่วยเจ้าอารี่เจินเฮรินได้ พวกเขาจึงร่วมมือกันสู้กับมารเทพและลูกน้องของมันซีจริงๆไม่ได้ ต่อมามารเทพใช้เครื่องหมายลางไขกระดูกจับกุมประตูเซียนทั้งหลาย มันตั้งใจจะยิงฆ่าชูเซียนและเจ้ารี่เจินเฮริน แต่ไม่คาดคิดว่าจะถูกหลีซูซูยิงบาดที่หน้า และใช้โอกาสนี้เจ้ารี่เจินเฮรินชิงกระจกอดีตกลับคืนมา แล้วส่งต่อให้ลีซูซูแต่ใช้ช่วงที่มารเทพเผลอนำทุกคนออกไป ในรอบ 500 ปีลีซูซูเป็นคนแรกที่ปราบมารเทพได้ มารเทพใช้ดาบไฟฟ้าเพื่อต่อสู้กับลีซูซู เธอไม่อาจต้านทานมารเทพได้ถูกจับได้ ในช่วงวิกฤตการบนหน้าผากของเธอได้เรืองแสงขึ้น และเลือดของลีซูซูทำให้กระจกอดีตเริ่มทำงานอีกครั้ง เข้าไปในกระจกอดีต ลีซูซูได้รับการบอกกล่าวว่า มารเทพแย่งชิงกระจกอดีตเพราะว่าจะมีพลังในการพลิกโชคชะตา และลีซูซูคือผู้ที่ถูกกำหนด มารเทพไม่ได้เกิดมาเป็นมาร แต่อดีตคือจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของเขา ลีซูซูได้เรียนรู้จากกระจกว่า 500 ปีก่อน มารเทพในอดีตตันไถจินอยู่ในวังเซิงหวัง แต่ในขณะนั้นเขาที่เป็นเด็กมารได้เริ่มสมพลังเพื่อการฟื้นคืนชีพของมารเทพ หากตันไถจินไม่สามารถกลายเป็นมารได้ ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์ล้างโลกในวันนี้ เธอต้องรีบกลับไปที่โรงเรียนเฮิงหยาง เพื่อเปิดแผนที่แต่แสงเพื่อกลับเกาะฟ้าดินเพื่อช่วยโลก สือเซียงกงเย่ที่มาแลกด้วยชีวิต เพื่อให้หลี่ซูซูมีเวลาหนี เธอกลับมายังโรงเรียนเฮิงหยางได้สำเร็จ ชูเซียและเจ้ารี่เจินเฮเรนได้รู้ที่มาของมารเทพจากปากของหลี่ซูซู ชูเซียคิดว่าหากหลี่ซูซูกลับไป 500 ปีก่อน ควรทำลายกระดูกชั่วของมารเทพก่อน จึงจะสามารถฆ่าเขาได้อย่างสิ้นเชิง เจ้ารี่เจินเฮเรนเปิดแผนที่ส่งหลี่ซูซูย้อนไป 500 ปีก่อน แต่ซูเซียกับเจ้ารี่เจินเฮเรนตัดสินใจปกป้องประตูเซียนต่อสู้กับมารเทพจนถึงที่สุด ลีซูซูเห็นคนรู้จักและพี่น้องที่ประตูเซียนถูกทำลายต่อหน้าเมื่อเธอกำลังจะออกไป สาบานว่าจะฆ่ามารเทพตันไถจินให้ได้500 ปีก่อนลีซูซูคือหญิงสาวรองของบ้านเจ้าพเยซีรู กลับไป500 ปีก่อน ลีซูซูตื่นขึ้นในทุ่งนา เธอแกล้งสูญเสียความจำทำหญิงรับใช้สนิทชุนเต่าเกี่ยวกับข้อมูลตัวตนของเธอ ที่รู้ว่าตัวเองกำลังหนีจากโจรในขณะไปแว่อบรมดงเนินดินจนสลบ เธอพาชุนเต่าหนีแต่ในนั้นก็ถูกโจรไล่ตามมาแต่ตอนนี้ซูซูที่เป็นมนุษย์ธรรมดาไม่มีพลังเซียน สุดท้ายก็ถูกจับได้ ในช่วงเวลาวิกฤต มีคนมาช่วยลีซูซูและหญิงรับใช้ ลีซูซูเห็นหน้าตาของคนนั้นคิดว่าเป็นซือเซียนโปเนที่รู้ แต่ต่อมาถึงรู้ว่าคนนั้นไม่ใช่ซือเซียน แต่เป็นท่านเจ้าชายลินที่6ของประเทศเซิง เจียวลินเข้าใจผิดคิดว่าลีซูซูรบกวนตน จึงต้องบอกลีซูซูว่าตลอดชีวิตนี้รักเพียงเย่บิงฉาง แต่ช่วยเย่ซีรูเมื่อครู่ก็เพียงเพราะความเป็นธรรม หลังจากเซียวลินจากไปลีซูซูถึงรู้ว่าคนนี้คือบุตรชายเพียงคนเดียวของพระเจ้า ที่คนเรียกว่าท่านเจ้าชายซานชาวและเย่ซีรูก่อนหน้านี้หลงรักเซียวลิน ไม่กี่วันก่อน พ่อหึงหวงจึงทำให้พี่สาวบิงซ่านตกลงไปในทะเลสาบเซียวลินโกรธมาก จนกลับมาหาเย่ซีรูหลังจากเซียวลินจากไป ที่จริงวันนี้เป็นการจัดฉากของเย่ซีรูเอง เพื่อให้ท่านเจ้าชายลินที่6มาเป็นฮีโร่ช่วยเธอลีซูซูถึงรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นแค่การแสดง ก่อนลีซูซูกลับไปยังเรือนเย่ได้บอกชุนเต่าให้ช่วยปิดบังเรื่องที่ตนเองสูญเสียความจำ เธอสอบถามว่าตันไถจินอยู่ที่ไหนแต่กลับรู้ไม่คาดคิดว่าตันไถจินคือสามีของเย่ซีรู และคนที่ตันไถจินกลัวที่สุดในเรือนกลับเป็นเย่ซีรู ลีซูซูพบตันไถจินกำลังคุกเข่าอยู่บนหิมะอย่างอ่อนแอ เธอพยายามทดสอบตัวตนของตันไถจินแต่สุดท้ายก็ถูกสายตาของตันไถจินทำให้หวาดกลัวและหนีไป ลีซูซูได้รู้จากชุนเต่าว่าตนเองเป็นคนลงโทษให้ตันไถจินคุกเข่า เหตุผลคือตันไถจินได้ช่วยเย่บิงฉางที่ตกน้ำเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ไม่ได้ช่วยเย่ซีอูที่ลื่นตกลงไปในทะเลสาบ แต่ตันไถจินเองก็เป็นตัวประกันที่จิงเกาส่งมายังประเทศเซิง แต่เขามีนิสัยประหลาดที่ไม่ได้รับความชื่นชอบจากผู้คน ลีซูซูแม้ว่าตอนนี้เธอไม่สามารถฆ่าตันไถจินได้แต่เธอก็อยากให้เขายังคงคุกเข่าบนผิวน้ำแข็งต่อไป เพราะเธอยังไม่ลืมแค้นเลือดของพ่อและพี่น้องในศิลปะการต่อสู้ แต่พอหันดาบไปก็เป็นกลางคืนแล้วลมหนาวและหิมะพัดแรงขึ้นลีซูซูเห็นตันไถจินยังคงคุกเข่าอยู่บนผิวน้ำแข็งเธอรู้สึกขาดแยงในใจ เป็นอิจฉามาหลายปีแล้วที่เคยมาที่โรงอาหารข้าวต้มด้วยตัวเองทุกวันนี้1 และ 15 ของเดือน ทำให้ประชาชนชื่นชมอย่างมากวันนี้เธอก็พาสาวใช้มาที่โรงทานข้าวต้มอีกครั้งเซียวลินหลังจากทำงานเสร็จก็รีบมาช่วยเมื่อทั้งสองคนทำการแจกข้าวต้มเสร็จเย่บิงฉางเห็นว่าเวลาไม่เหลือมากจึงต้องลากลับบ้าน ก่อนจากไป เซียวหลินได้ยินจากสาวใช้ว่าตันไถจินถูกเย่ซีอูลงโทษให้คุกเข่าบนผิวน้ำแข็ง คิดว่าเย่ซีอูก็ทำเกินไป ตันไถจินถูกลงโทษคุกเข่าเป็นวันที่4แล้ว และแต่คนรับใช้ในบ้านก็ยังหัวเราะเยาะและแกล้งเขา กังวลว่าตันไถจินจะตายเพราะหนาวนอกบ้าน ลิซูซูแอบออกจากห้องไปดูแต่กลับถูกตันไถจินเห็นเงาของเธอโดยบังเอิญ เธอเห็นตันไทจินสั่นเนื่องจากหนาวจัด จึงหาข้ออ้างทิ้งผ้าคลุมไว้ แต่ตันไทจินไม่ยอมรับความดีของลีซูซูเลย ลีซูซูเพื่อชีวิตของสามโลกสีแค่เห็นตันไทจินที่หนาวจนหมดสติ จึงต้องพาเขากลับเข้าห้อง เพื่อให้ตันไทจินร่างกายอุ่นขึ้น ลีซูซูไม่ลังเลที่จะใช้ร่างกายของตัวเองช่วยเขา อย่าให้ชุนเต่าช่วยต้มน้ำร้อนให้ตันไทจินอาบ ทุกครั้งที่ตันไทจินใกล้ความตาย ปีศาจในใจก็จะปรากฏขึ้น และกระทั่งยั่วยวนเขาว่าสักวันหนึ่งจะต้องมอบวิญญาณให้มัน แต่ตันไทจินไม่ยึดติดกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือวิญญาณก็ยินดีมอบให้ แต่ปีศาจกลับบอกว่าตันไทจินต้องลิ้มรสความทุกข์ของมนุษย์ ดื่มด่ำกับความเครียดแค้นที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อความทุกข์ถึงจุดสูงสุด ชีวิตมาถึงจุดจบ นั่นคือเวลาแห่งการเซ่นไหว้ดิซูซูต้องการหากระดูกชั่วร้ายในร่างกายของตันไทจิน เธอใช้โอกาสที่ตันไทจินหมดสติคลำตามร่างกายเขาทั้งหมด แต่ถูกตันไทจินที่ตื่นขึ้นมาจับได้กลางคัน ตันไทจินตั้งใจจะกลับไปคุกเข่าบนผิวน้ำอีกครั้ง ดิซูซูขัดขวางเขาและบอกว่าการลงโทษได้จบลงแล้ว เธอคิดว่าตัวเองจะต้องนอนบนเตียงเดียวกับศัตรูตันไทจิน แต่จากปากของชุนเต่าเธอถึงรู้ว่าเย่ทีอูต้องเฆี่ยนตันไทจินทุกคืนก่อนนอน ดิซูซูพบแท้เข้า แต่ด้วยหัวใจที่ดีของเธอไม่อาจทำร้ายตันไทจินได้ เธอตื่นขึ้นกลางดึกและพบว่าตันไทจินมีไข้สูง จึงต้องเรียกชุนเต่ามาต้มยาลดไข้ แต่เธอเองเป็นคนป้อนยาให้ตันไทจิน จะดูแลเขาด้วยความใส่ใจ ดิซูซูตื่นขึ้นในวันถัดไปก็เที่ยงแล้ว เธอไปถึงห้องอาหารและเห็นครอบครัวที่เคยเป็นของเยซีรู ดิซูซูคิดว่าตัวเองจะถูกตำหนิ แต่ผลลัพธ์คือย่าเข้ามาหาและถามไถ่เธอด้วยความห่วงใย พ่อและป้าก็มีความรักและห่วงใยเธอเป็นพิเศษ ทำให้เธอรู้สึกถึงความผูกพันที่เป็นมนุษย์ แย่กังวลว่าชื่อเสียงของเย่ซีอูที่กาเย่บิงฉางตกน้ำจะไม่ดี ดิซูซูจึงบอกว่าเธอจะไปขอโทษเย่บิงฉางเอง แต่ย่ากลับคิดว่าไม่จำเป็น ขณะนั้นเย่บิงฉางแจกโจ๊กเสร็จแล้วกลับมาที่คฤหาสน์มองเห็นเย่บิงฉางที่ทั้งสวยและใจดี เธอก็เข้าใจแล้วว่าทำไมซิลลินและตันไถจินถึงชอบเธอ ตันไถจินไปครัวเพื่อทานอาหาร แต่ลูกน้องในครัวกลับทำให้เขาลำบาก บอกให้เขาล้างจานชามในครัวให้สะอาดก่อนทานอาหาร ดิซูซูทราบจากชุนดาว่าตันไถจินปกติทานอาหารกับคนรับใช้ เธอมาถึงครัวและพบว่าคนรับใช้ในคฤหาสน์กำลังทำให้ตันไถจินลำบาก เธอตำหนิคนรับใช้ที่ดูถูกคนอื่นในคฤหาสน์อย่างหนัก เห็นตันไถจินกินข้าวเหลือ เธอขัดขวางตันไถจินตอนนี้ตันไถจินที่ไม่ตอบโต้การดูถูกของคนรับใช้ เธอพาตันไถจินกลับไปที่ห้อง เตรียมอาหารให้เขา แต่กลับถูกตันไถจินปฏิเสธ ที่แท้เมื่อครึ่งปีก่อนในคืนเจียวซี่ เย่บิงฉางได้พบกับเซียวลินในวังและเดินเล่นในสวนได้ที่ดูหายาร้อนจิตมาเพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างเย่บิงฉางกับเจ้าชายคนที่ห้าเซียวเลียง แต่ในวันนั้นตันไถจินถูกเซียวเลียงขัดขวาง โดยไม่คาดคิดได้กินขนมที่มียาหลอนจิต และส่วนของเย่บิงฉางก็ถูกเย่ซีรูกินโดยไม่ตั้งใจ ทำให้ทั้งคู่ต้องร่วมชีวิตกันไปแล้ว และมีผู้เห็นเหตุการณ์นี้ในวังมากมาย ปริเกจึงต้องขอพระราชทานให้ทั้งสองแต่งงาน และนับจากที่ทั้งคู่แต่งงานกัน เย่ซีรูก็ทรมานตันไถจิน และนิสัยก็ยิ่งบิดเบือนและร้ายกาจ เพื่อพิสูจน์ว่าอาหารไม่ได้เติมยาหลอนจิต ลิซูซูจึงต้องกินอาหารเพื่อพิสูจน์ด้วยตัวเอง เย่สั่งให้ตันไถจินมาทานอาหารที่นี่ทุกมื้อ และห้ามตันไถจินกินอาหารสกปรกอีก พระเจ้าเซิงกักบอกเซียวลินว่าตันไทรูจีของจิงเกากำลังจะตาย ที่ว่าตันไถจินที่เป็นตัวประกันไม่มีประโยชน์อีกต่อไป แต่เซียวลินคิดว่าหากฆ่าตันไถจินอาจทำให้ตันไถหนิงหลางที่จะขึ้นครองราชย์ได้สมปรารถนา พระเจ้าเซิงกักต้องการทดสอบจิตใจของพระเจ้าเซิงกัก ดูว่าเขาจะกลับไปจิงเกาและก่อกวนการเมืองของจิงเกาได้หรือไม่ หากไม่มีความสามารถนี้ ไม่เช่นนั้นก็ฆ่าเขาในโอกาสนี้เสีย ดิซูซูสั่งชุนเต่าให้ดูแลตันไถจินให้ดี ถ้าเขามีพฤติกรรมปลอมตัวเป็นเทพ ต้องรายงานให้ตนทราบอย่างแน่นอน ชุนเต่าบอกลีซูซู คนใช้ในบ้านมักเห็นตันไถจินพูดกับสัตว์ต่าง แต่เธอไม่เชื่อ เข้าใจผิดคิดว่าตันไถจินไม่มีใครคุยด้วย สุดท้ายจึงหดหู่กลายเป็นมารเทพ เธอจึงตามตันไถจินเพื่อศึกษาพฤติกรรมของเขา ลิซูซูถามตันไถจินว่าปกติถูกคนอื่นรังแกหรือไม่ ทรมานมีความแค้นในใจหรือไม่ มีความคิดที่จะฆ่าเยซีรูหรือไม่ แต่ตันไถจินบอกว่าความคิดของเขาไม่สำคัญ เพราะเขาเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ แต่ไม่ว่าในใจเขาจะมีความเกลียดชังหรือความแค้นก็ไม่มีความหมาย ลิซูซูคิดว่าตันไถจินเมื่อ500 ปีก่อนไม่ได้ทำสิ่งไม่ดี แต่ถูกคนอื่นทำร้าย บางทีการที่เขากลายเป็นมารเทพอาจเป็นผลจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมต่อเนื่อง บางทีถ้ามีคนหนึ่งที่ห่วงใยเขา และเอาใจใส่เขา เขาอาจจะไม่ตกเป็นมาร ชุนเต่าไปร้านเสื้อผ้าเพื่อซื้อเสื้อผ้าฤดูหนาวให้ตันไถจิน แต่เพราะขนาดไม่พอดี เธอต้องแก้เองแล้วส่งให้ตันไถจินอย่างลับ ตันไถจินใส่เสื้อผ้าใหม่แล้วถูกเย่เจ๋อรีเห็นโดยบังเอิญ เย่เจ๋อรีตั้งใจทำให้เสื้อผ้าของเขาขาด ผลลัพธ์คือถูกลีซูซูเห็นพอดี ลีซูซูตามมีพี่ชายอย่างหนักแต่ยังเรียกร้องค่าชดเชยจากเขา เธอตั้งใจให้ตันไถจินทิ้งเสื้อผ้าที่เสียหาย แต่ตันไถจินปฏิเสธคำขอนี้ ชุนเดามาแจ้งว่ามีพระราชโองการให้ตันไถจินเข้าวัง ลีซูซูคิดว่าตันไถจินยังติดต่อกับคนในวัง จึงตัดสินใจตามเขาเข้าวังด้วยกัน เธอเข้าวังแล้วหาที่พักของตันไถจินในวัง เธออยากรู้ชีวิตของตันไถจินก่อนหน้านี้ หลังจากตันไถจินเข้าเฝ้าพระเจ้า เขาตรงไปตรงมาว่าเขาไม่ต้องการรู้ข่าวจากจิงเกา แต่จิงเกากับพระเจ้าจิงหวางสำหรับเขาแล้วเป็นแค่คนแปลกหน้า เขาไม่สนใจ เห็นได้ว่าราชาเฉิงต้องการเล่นเกมหอยกับลูกกระทุง ที่แสดงออกว่าตนไม่มีใจในบัลลังก์และอำนาจ เขาแค่อยากจะมีชีวิตอย่างเรียบง่าย ลิซูซูมาถึงที่พักในวังของตันไถจิน แต่หญิงซินมาที่เลี้ยงดูตันไถจินให้โต พูดไปว่ามีคนต้องการทำร้ายตันไถจิน ผู้จัดการลู่หาตันไถจิน ต้องการให้เขาช่วยหาหลักฐานใส่ร้ายเซียวหลินและเย่เซียวว่าสมรู้ร่วมคิดกัน แต่ในใจตันไถจินรู้ว่าในเมืองเฉิงตูมีแค่เซียวหลินที่จริงใจกับตน เขาไม่ต้องการทำร้ายเซียวหลิน จึงตัดสินใจปฏิเสธเรื่องนี้ ผู้จัดการลู่ใช้ชีวิตของหยวนอิงซินขู่ตันไถจิน แต่ตันไถจินไม่เป็นไรกับมัน ผู้จัดการลู่โกรธมากที่ถูกปฏิเสธและจะสั่งให้คนฆ่าตันไถจิน แต่ไม่คาดคิดว่าจะถูกนกฮัมมิ่งเบิร์ดฆ่าตายทันที เดี๋ยวลินทราบว่ามีชาวเมืองหลายคนหายตัวไปโดยไม่มีเหตุผลขนาดหลัก เขาสงสัยว่ามีปีศาจเข้ามาในเมือง เขาจึงรายงานเรื่องนี้ให้พระเจ้าทราบ พระเจ้าสั่งให้คนจากภูเขาปู่เจ้าซานมาช่วยเซียวหลินสืบสวนเรื่องนี้ และคนที่มาจากภูเขาปู่เจ้าซานนั้นคือลูกศิษย์น้องของเซียวหลิน ลิซูซูทราบจากคนในวังว่าตันไถจินไม่ได้มีชีวิตที่ดีในวัง เขาถึงมีทัศนคติที่เศร้าหมอง ไม่มีความหวัง กระดูกชั่วร้ายสมพลังโดยการดูดซับความเครียดแค้นและความเจ็บปวด ตันไถจริงๆต้องทนทุกข์ทรมานมากมาย ลิซูซูได้ยินจากพ่อว่าวันนี้มีปีศาจก่อความไม่สงบในเมือง แต่ผู้จัดการดูในวังเขาถูกนกฮามิงเบิร์ดฆ่าเพียงเพราะพูดกับตันไถจิน แบบมาก ตันไถจินควบคุมนกฮัมมิ่งเบิร์ดฆ่าผู้จัดการลู่ แต่เขาก็คิดว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่อาจทำให้คนอื่นปล่อยเขาไปได้ เขาต้องการหาทางออกจากประเทศซึ่ง ลิซูซูตรวจค้นร่างกายตันไถจินทั้งหมด แต่ไม่พบหลักฐานใดที่เขาฆ่าผู้จัดการลู่ ยังบอกอีกว่าจะตรวจค้นตันไถจินทุกวัน เตือนเขาว่าอย่าทำท่าทางลึกลับ ปีศาจในเมืองก่อความไม่สงบในเวลากลางคืน อย่าไม่คาดคิดพบว่าเย่บิงฉางแม้จะเป็นมนุษย์ แต่กลับมีกลิ่นอายของปีศาจจึงตัดสินใจพาเธอไป ปีศาจนี้รวบรวมความไม่ยินยอมและความแค้นของมนุษย์ เพื่อให้ดอกไม้แห่งฝันร้ายบานทั่วทุกภูเขาและทุ่งหญ้า เช่นนี้มันจึงสามารถกลายเป็นปีศาจได้ วันรุ่งขึ้นดิซูซูทราบว่าเย่บิงฉางหายไปเมื่อคืน เยาลินพาหมอดูใหญ่ปันดี้จือจากวังมาตรวจสอบที่คฤหาสน์ เย่เหลยบอกลีซูซูว่าคนนี้คืออาจารย์ของเซียวหลิน แต่เป็นศิษย์ตรงสายของหัวหน้าโรงเรียนเซียวเหลาเชี่ยวชาญที่สุดในการขับไล่ปีศาจ แต่ปางดี้จือตรวจสอบไปสักพัก ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติในคฤหาสน์ ตันไถจินทราบจากปากของอีกาว่าปีศาจคนในเมืองไปที่ภูเขาบันซานในเชิงได้ และใช้คนเหล่านั้นปลูกดอกไม้ ถ้าเยบิงฉางและหยวนอิงซินก็อยู่ที่นั่น อีกด้านหนึ่ง ปีศาจก็ทราบถึงการมีอยู่ของตันไถจินจากประสบการณ์ของหยวนอิงซิน คิดว่าด้วยตันไถจินจะทำให้มันกลายเป็นปีศาจได้อย่างแน่นอน มันวางแผนจะใช้ตันไถจินเพื่อเลี้ยงดอกไม้แห่งฝันร้าย ลิซูซูพบว่าศิลปะการตั้งแนวของปานอี้จียังไม่ชำนาญ จึงตัดสินใจลงมือตั้งแนวด้วยตัวเอง ปีศาจตามกลิ่นของตันไถจินมายังบ้าเย่ แต่แนวของปานอี้จีไม่สามารถกักขังมันไว้ได้ ลิซูซูเห็นเจตนาของอีกฝ่ายที่ทำไปเสียงดังทางด้านหนึ่งแล้วโจมตีอีกด้านหนึ่ง เห็นว่าเป้าหมายจริง ของมันคือตันไทจิน หลีซูซูรีบมาช่วยคน แต่สุดท้ายก็ถูกสัตว์ประหลาดพาไปด้วย ก่อนหน้านี้ตันไถจินได้ทิ้งเบาะแสของเย่บิงฉางไว้ในบ้าน เยาหลินพบเบาะแสหลังจากตันไถจินถูกจับไป พาปันอี้จือรีบไปยังภูเขามันจือซาน ลีซูซูตื่นขึ้น เธอพบว่ามารฝันต้องการใช้ดอกไม้ของฝันร้ายเพื่อกลายเป็นปีศาจ ตันไถจินพบว่าหลีซูซูรู้จักหยวนอิงซิน คาดเดาได้ว่าหลีซูซูกำลังสืบสวนตัวเอง หลีซูซูตั้งใจจะช่วยเย่บิงฉัง แต่หมอกทำให้เธอและตันไถจินล้มลงพร้อมกัน ตันไถจินและหลีซูซูที่หมดสติมาถึงชนเผ่าอี้หยวน เห็นแม่ที่แต่งงานกับตันไทอูจีเพื่อชนเผ่า